ปลายเดือนนี้ฟังให้ดีนะคะ ถ้าเงินคุณรั่ว ไม่ใช่เพราะดวงไม่ดี แต่เพราะคุณกำลังพลาดสิ่งนี้อยู่ โดยเฉพาะคนที่มีรายได้ ไม่ได้จน แต่เงินไม่เคยเหลือ เหมือนทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ ทั้งที่ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย ไพ่ใบนี้คือพลังเงินรั่วแบบไม่รู้ตัวค่ะ ไม่ใช่รั่วเพราะใช้เยอะ แต่รั่วเพราะใช้เงินในวันที่พลังตก ตัดสินใจจากความกังวลหรือจ่ายเพื่อกลบความไม่สบายใจ ไพ่ไม่ได้บอกให้คุณประหยัดนะคะ แต่บอกให้คุณหยุดใช้เงินในวันที่ใจไม่มั่นคงค่ะ เพราะเงินจะไหลออกเร็วมากในวันแบบนั้น เงินไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันตอบสนองต่ออารมณ์และพลังของเจ้าของ ถ้าใจไม่มั่นคง เงินก็ไม่มั่นคงเช่นกันค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้ตรงชีวิตคุณ อาจารย์ดูดวงการเงินแบบเฉพาะบุคคลให้ได้ค่ะ เพื่อดูว่าเงินของคุณรั่วจากจุดไหน และควรตั้งพลังยังไง ให้เงินเริ่มอยู่กับคุณมากขึ้น ทักไลน์มาคุยได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าเงินรั่ว ถ้าคุณรู้สึกว่าเงินหายไปกับเรื่องที่ไม่ควร แล้วบอกอาจารย์หน่อยนะคะว่า ช่วงนี้คุณหนักใจเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องหนี้ เรื่องเงินไม่พอ เรื่องไหนมากที่สุดค่ะ